งานกีฬาสีหน้าบ้านแถวบ้านไอ้หน้าบ้านยายการจ้า โรงเรียนบ้านท่าขาม
ตอนนี้ทีมกำลังหนึ่งศูนย์ครับถ้าคนต่อไปทีมกำลังยิงเข้าเป็นสองศูนย์ครับ
โอ้ แรงน้อย ก็ไม่ลงไปขายโน่นนะ เอาลงไปขายตรงโน้นแหละ นี่ข้างล่างนี่ ไม่เป็นไรเมื่อก่อนเขาก็ขายกันตรงนี้แหละ
วางเสียบเลย
โอ้ เข้าแล้ว <laughs> โรงเรียนบ้านท่าขามคนจะน้อยจ้ะนักเรียนจะน้อย
แล้วก็ทีมอนุบาลเชิญกันแน่
ไอไอศูนย์เด็กเล็กเขาก็จะหยุดให้ชั้นโตหน่อย
สีน้ำเงินเหรอเอาสี ดูแลสีนี้ด้วยว่ากี่คนแล้ว ว่าแต่
แม่ค้าขายลูกชิ้น ก็มาขายลูกชิ้นจ้ะ <laughs> พอทีมตัวเองเข้า
ยังไม่รู้ว่าเป็นนักกีฬาที่ไหน
ไอ้เพื่อนเตะเตะฟุตบอลอยู่ตรงโน้นน่ะพอพอทีมตัวเองเตะเข้าก็กันเทใหญ่
ผู้หญิงสู้ครับผู้หญิงสู้
มีเหลืองกับน้ำเงิน
เข้าไปเชียร์ให้กำลังใจถ้าเข้านี้ต้องเสมอนะ
โอ้ ไม่เข้า <laughs> น้ำเงินเป็นต่ออยู่ ตอนนี้
สามสองหนึ่งเลยเนี่ย
วันนี้อากาศ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆร้อนจัดมากวันนี้นักเรียน เตะฟุตบอลเข้าไปแล้วน้ำเงินเข้าอีกแล้ว
สามหนึ่งครับทีมกันสามหนึ่งทีมกันแพ้เราคนต่อไป
ดูบรรยากาศบางสะพานจ้ะแดดบางสะพานตั้งแต่เช้า แดดจัดมากนี่บ้านยายการเด้อนี่ มีรถสิบล้อจอดอยู่นี่นี่บ้านยายการนี่ ยายการเดินมาตรงนี้หน้าบ้าน เดินมาสนามหญ้าตรงนี้ ไม่เข้าเลยโอ้โหแล้วใครคัดแต่สีเหลืองคนอ่อนแอ <laughs> สีเหลืองไม่ได้เฮเลย
คนนี้ยิงเข้า
ต้องคนใหญ่
ถ้าไม่เข้าต้องยิง
อ๋ออันนี้เขาเป็นของเด็กเล็กอยู่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับฟังดูครับเดี๋ยว
อ่ะสีน้ำเงินเข้าไหม
เออ นักกีฬาพร้อมระวัง
อ่ะ ฮึบ ไม่เข้าโอ้โห จับบอลก็ยังไม่จับ <laughs> เด็กๆน้อยเด็กเอ้ยเด็กน้อย
อ่ะสีเหลืองสีเหลืองยังหายใจออกครับเพราะ
<laughs>
คนนี้เข้ามีโอกาสครับ
ข้างบนนู้นก็มีที่ขายของนะคะที่โรงเรียนท่าขามจ้ะ แล้วข้างล่างก็มีรถรถลูกชิ้น
ฟังดู ฟังดูครับ
บรรยากาศร้อนมากเลยเพื่อนๆจ๋า เข้าไหม สีเหลือง ไม่เข้าอีกโอ้โห <laughs> สีน้ำเงินตอนนี้สีน้ำเงินเป็นต่ออยู่
สีน้ำเงินยิงเข้า
โอ้ย
แชมป์ นะถ้าเข้านะถึงนะถ้าไม่เข้า
จ้าคลิปนี้ก็เดี๋ยว
ถ้าเข้าแชมป์เลย
ให้เด็กใหญ่เตะก่อนค่อยมัน
นี่ระวังแจกนะ
ดูบรรยากาศ บรรยากาศหน้าบ้านยายการ บรรยากาศของบางสะพาน
แชมป์รายการได้
ร้อนอบอ้าว ร้อนแต่มีลมอยู่ค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศ ไม่เข้าอีกหรือว่าเข้า ลืมดู จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ละค่ะ